เออ ไม่ยอม โอ้ย เม็ดมันเหนียวไอ้ชาติ
เลยยังพื้นรองถึงไม่เลยสักขั้น
ต้นตี 5 เนี่ย ประมาณแค่พื้น
รองลุงเลยขึ้น
แล้วดีใจมาก เพียงบอกแล้วว่า มึงนั้นเป็นคนมีความสามารถ เว้นแต่ปีแล้วนู้นแล้ว เป็นคนมีความสามารถ ที่มาเสิร์ฟน้ำ ที่อย่างเดียวคือ อีใส่แพมเพิร์สได้ไงแหละ และปีแล้วคือ ไม่รู้เวทีไหน ประมาณนี้ เมลอน เมลอน เมลอนแหละ เมลอน เมลอน เมลอนแหละ เพลง เพลง
ขอบคุณพี่ทีเนี้ย พี่เลือกถูกคนแล้ว เอาผมมาผ่านให้ถูกคนแล้ว
พี่ก็ขอบคุณน้อง
ยาว บอลก็ขอบคุณหัวหน้า
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณหัวหน้า
ขอบคุณหัวหน้า
ขอบคุณน้อง
เอ้า สวัสดีครับ มาออดิชั่นเหรอ
เฮ้ย ลุง ลุง หลานพามาถูกไหมอะ
พี่สตาฟดูด้วยครับ มาออดิชั่นนะครับ
เอาน้ำมาที หยาดน้ำขึ้นมาเร็ว
ไอ้บอล
เอาน้ำมาที
กูไม่เกี่ยว ต้องงานนี้เขา
เดี๋ยวค่อยไม่รู้
วันนี้กันไว้ บอกกันไว้ว่าจะไม่ โอ้ย หยุดเลยลาบ้าง กูแดงคิ้วเลย แดงคิ้วเลย แดงไม่ได้แล้ว ที่กูไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ย
ไหนวะครับ
เออ ครับ อ๋อ
เอา
ลุง ยืนเดียว ไหนฮะ อ๋อ ไหนฮะ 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 ยาว วันนี้ไหนฮะ
ครับ
อ๋อ วันไปไหนมาเลยนะ
อันนี้กูจิ้มตาเนี่ย
ซ่อนอยู่
เจริญ เจริญนะลุง
นะครับ โชว์วันนี้ของลูกบอลมันคือมั่ง แม่ๆ ชอบ ปรบมือให้ลูกบอลสักทีนะแม่นะ
ยาว
บอลกูไม่เกี่ยวนะมึง
ยาว มึงเคยคิดอีชัดบอลไหม
ชัดบอลนี่หมายความว่าคือชัดฟุตบอลมันนะครับ
ใช่ ชอบไหมกีฬานี้
ผมชอบ ผมไม่ชอบมันนานเลย
ยาว มึงอยากชัดบอลไหม ฮะ ชอบไหม
ชอบผม กีฬาชัดบอลชอบ
ปกติกูเป็นคนกูชอบ ชัดบอลกูชอบ แหม มาอยู่นี่ถึงลืมตัว เพลงอะไรมึงเลยที่มึงร้องเลย เพลงอะไร
สองล้อไม่งอนะ
ได้ลองร้องให้ช้าๆ ที่กูฟังให้รู้เรื่อง กูเชื่อว่าที่นั่งข้างหลังฟังไม่รู้สักคำเลย ลอง
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง รถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ ล้อพี่เพิ่งลงมาใหม่
รถซื้อแกงมันต้องแรงไปยังไงไอ้รถไอ้เป็นน้ำมันต้องใส่นั่นมันนั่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 น
ไปคายลิ้นโยก่อนไป
ก็หลอกไม่ไหวลุน
ขับลงไปถอยดีว่าอีไปถอยแย่ละก็แย่แปงแย่
ดังดังเพลงนี้ ดังโจกแกนวัดแกเจอได้แล้วไก่ทองหน้าวัน แกเจอได้แล้วลูกไหนอะ ที่ไก่ทองหน้าวัน ที่เมียยุ่มรูปรูน เมีย ไอ้ยังเมียเจอรังเลยเจอรัง
ชื่ออะไร
เจอรังแต่ยุ่มมันนั่งถอยเหรอเมียแก
ชื่อแม่มันเมียก็คือมัน
ไหนอะรู้จักไหม
โอ้โห ไอเด็กคือ
ตื่นน้อยลาว
นี่เพลงคือเขาเรียกว่าคนละยุคกัน
ใช่
นี่คือน้องแอมซีทูนะครับก็ถือว่า ปกติเนี่ยพี่น้องครับถ้าแลน้องแอมเนี่ยหนังมันนี้ไม่ได้ มันต้องยกขึ้นมันต้องเอาเก้าอี้สั่นกัน เราต้อง ย่ำวานกันเนาะไอ้ต้องจิกกันซึ่งมันก็จะพิษกับคนหนังเลก็ใช่คนหนังเลก็ใช่นะ ถ้าพอช่วงเครียดๆมาเมื่อรอพ้นตรวจเลือด
เครียดกับลั่นไปเลยวันเอา
เครียดมา
คนหนังในเอกชัยเนี่ยดึกๆก็จะไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหากันตอนว่ากำ
ใช่แล้ว
จริงเกาอีก็เลยที่หนัง กูโจกตรงนี้
นี่ต่อเช้าก็เป็นคิวของน้องบอล วงกลมแล้วก็มีน้องลิลลี่แล้วก็ นักร้องรับเชิญใครเริ่มไม่รู้กูจำไม่ได้ไหมมี
เบายาว
น้องแพทนะครับน้องแพทหลูของคุณผมพวงจะเดินทางมาวันที่10อ๋อโอเคเพราะว่าวันเด็กว่าเขายังอยู่วัดทับกระดานอยู่วันนี้ก็คือยังเป็นงานของบางานของพี่พึ่งอยู่เลยนะครับจริงๆก็ เราคิวเนี่ยมันเป็นคิวที่ผมเพิ่งมาตกลงว่าจะได้มาเล่นกันวันนี้